อันนี้ที่จอดรถที่เราเลือกนะครับ เป็นที่จอดรถอัตโนมัติครับ ปลอดภัยสบายหายห่วง
Grandgoslowlife นะครับ วันนี้มาเที่ยวพัทยานะครับ เกาะล้านนะแล้วก็ไปจอดรถที่จอดรถอัตโนมัติกันนะครับ ก็ทางเข้ามาเนี่ยต้องก่อนจะเข้ามาก็ต้องเลือกก่อนเลยนะว่าเราจะจอดรถที่ไหนเพราะไม่อย่างนั้นเราจะสับสนมากเลยเพราะว่าพี่เขาจะโบกกันมั่วไปหมดเลยนะครับ ก็ถึงพัทยาแล้วครับเราก็จะขึ้นเรือสปีดโบ๊ทนะครับ แล้วก็ไป ที่เกาะล้านกันนะครับ แล้วก็ไปเข้าที่พักเช็คอินนะครับ ตอนนี้ก็ สิบเอ็ดโมงกว่าแล้ว โอเค ตอนนี้ก็มา ติดต่อนะครับ ขึ้นเรือสปีดโบ๊ทที่ที่นี่ครับ ตรงเต็นท์สีแดงนี่นะครับ ก็เป็นสปีดโบ๊ทที่เขาดิวกับทางที่พัก Baancoconut ไปแล้วนะครับ แล้วก็มาดิวครับก็ขึ้นฟรีครับ ทางที่พักมีบริการให้นะครับ จะส่งไปรับไปส่งฟรีครับผม ไปเดี๋ยวเราไปรอขึ้นเรือกัน นี่ ลำนี้นะครับมาถึงแล้ว ขึ้นเรือกัน ถึงท่าเรือหน้าบ้านแล้วนะครับ ก็นั่งสปีดโบ๊ทมา สิบห้า นาที ถึงน้ำใสครับคนเยอะ เดี๋ยวเราก็จะไป ขึ้นรถของทางที่พักนะครับ เขามีรถมารับให้นะครับ Baancoconut ครับรถ รถนะครับ ขึ้นได้ ขึ้นเลย เลย คุยกับพี่คนขับแล้วก็ขึ้นได้เลยนะครับ มาแบบ วี ไอ พี เลยนะครับเนี่ย โอ้ย ร้านนะครับ ก็กำลัง รถใหญ่นั่งสบาย นี่นะครับ ก็ผ่านหาด โอเคครับ ถึงแล้วนะครับ Baancoconut นะครับ เดี๋ยวก็จะรอเช็คอินนะครับ แล้วก็ไปดูห้องพักกัน นะครับ ก็จะมี welcome drink ให้นะครับ เดี๋ยวไปดูบรรยากาศของ ห้องพักกัน นี่นี่ครับ ก็เป็น welcome drink นะครับ เป็นน้ำมะพร้าวนะครับ มาถึงวันนี้มาถึงก่อนเวลาถึงเที่ยงนะครับ แล้วก็ เช็คอินนะครับก็เช็คอินแล้วก็รับรถไปเที่ยวได้เลยนะ แต่ก็รอห้องพักก่อนถ้าห้องพักเสร็จก่อนก็เข้าพักได้เลยนะครับ ก็เดี๋ยวดื่ม welcome drink ให้สดชื่นกันก่อน แล้วก็ ไปถ่ายบรรยากาศวิวนะครับ ก็เมื่อกี้มีพี่พนักงานมาต้อนรับครับดีมากนะครับ อธิบายละเอียดดีครับ โอเค ไปเดี๋ยวไปดูห้องพักกันนะครับ แล้วก็บรรยากาศ นี่กินแล้ว จุ๋ <laughs> อืม อืม มีเค้กมะพร้าวด้วยนะ นี่ครับมาถึง น้ำยังขึ้นไม่เยอะครับเดี๋ยวตอนเย็นเรามาดูน้ำอีกทีนึงนะครับนี่เป็นห้องรับรองนะเป็นห้องแอร์ แขกแขกนั่งอยู่ข้างใน อืมอย่างเงี้ยครับถ่ายรูปได้ครับวิวสวยๆเย็นๆน่าจะมานั่งแถวนี้ได้ครับ นี่ครับพักเป็นห้องวิลล่าหนึ่งครับห้องพักกัน นี่เปิดเข้าไปนะครับ โอ้ นี่นะครับ มีชุดอาบน้ำให้นะครับ ผ้าคลุมนะครับเสื้อผ้า ผ้าขนหนูนะครับนี่ มีอ่างให้นะครับ นี่ นะครับเห็นวิวเยอะเลย สวยมากอันนี้เป็นห้องวิลล่าหนึ่งนะครับ ลองดูในที่พักได้นะ นี่เป็นฝักบัวอาบน้ำนะครับ มีกระจกรอบด้านครับ เตียงนะอันนี้เป็นห้องน้ำนะครับมีแอร์ นี่ครับก็ได้รถมาแล้วนะครับ Baancoconut ก็ขับมาที่หาดนี้แหละมีกุญแจอัตโนมัตินะครับกุญแจออโต้ ไม่รู้อันนี้หาดอะไรนะ ไม่รู้ครับไปดูกัน
ก็ขับรถเที่ยวชมนะครับ รอบเกาะล้านนะครับ ที่จริงของที่พักเขาก็จะมีบริการนะครับรถรับส่งพาเที่ยวทุกหาดเลยนะครับ แต่อันนี้ผมชอบ อิสระนะครับ ก็เอารถขับเที่ยวเองรอบเกาะเลยครับ บรรยากาศดีนะครับ แต่ว่าเส้นทางก็ค่อนข้างอันตรายนิดนึงนะครับ ขับรถกันอย่างปลอดภัยด้วยนะครับเพื่อนๆ
วิวดีมากครับตอนนี้อยู่บนที่ชมวิวนะครับจุดกังหันลมนะครับ ทางขับรถรอบเกาะล้านนี่ก็ อันตรายอยู่นะแต่ว่า ก็ต้องขับมอเตอร์ไซค์ให้แข็งๆหน่อยนะครับเหมือนวิบากเลย เข้าได้ทุกทางเลยครับไปได้หมดเลย ก็จะมีทางเป็น อิฐบล็อกเป็นปูนทางรถนะครับ ก็มีวิวครับวิวดีครับอากาศดีลมพัด โอเคครับก็ไปชมบรรยากาศกัน นะครับตอนนี้ก็มานั่งพัก ที่คาเฟ่นะครับแล้วก็กิน ผลไม้ถัง นี่ครับตรง นี้คาเฟ่ก็จบเลยนะ อยากเล่นน้ำอยากมาลงดูวิวรับลมริมทะเลครับ ร้านนี้จบเลยครับ ไปเที่ยวที่ต่างๆมาครับ ขับรถร้อนนะ ก็ สรุปจบก็มาแวะคาเฟ่เนี่ย ดีสุดละ ไปหาดต่างๆก็ร้อนครับ มาเที่ยวร่มๆดีกว่า ไปช่วงเย็นๆนะครับ โอเค ดูวิวชมบรรยากาศ นี่นะครับบรรยากาศห้องพักตอนกลางคืนนะครับ วิวดีมากเลยบรรยากาศดีมากเลยนะครับ นี่ครับเห็นไหมครับอันนี้ก็ห้องมานั่งทานข้าวได้นะครับ วิวทะเลเลย นี่เป็นที่ล้างเท้านะครับสุดยอดไปเลยสะอาดรับรองว่าลุยทรายมาก็ล้างสะอาดในห้องนะครับ ไปเดี๋ยวจะไป อ่าไปตลาดนัดนะครับไปหาอะไรทานง่ายๆครับชิวๆ ที่จริงที่ที่โรงแรมก็มีบริการ ร้าน สุขเสมอนะครับก็เป็นร้านอาหารเหมือนกันสามารถให้โรงแรมจองได้ครับแล้วก็ไปทานนะครับ ก็เป็นร้านอาหารขึ้นชื่อของเกาะล้านเลยนะครับใครสนใจก็ไปทานได้นะ นี่ครับทางออกไป เดี๋ยวจะไปขึ้นมอไซค์แล้วก็จะไปตลาดแหละ นี่ครับมาถึงแล้วนะครับตลาดนัดนะครับเดี๋ยวจะหาอะไรกินที่นี่แหละครับเพราะคนก็มาเยอะนะ หาอะไรกินครับง่ายๆแต่ว่าตามทางที่มาเนี่ยก็มีร้านอาหารทะเลอยู่ ครับก็ได้มาแล้วเมื่อกี้ไปขับรถไปหาอะไรมาก็สรุปไปจบที่ร้านเชฟแป๊ดนะครับอาหารทะเลเขาทำให้ทุกอย่างครับก็มีให้เลือกเลยว่าจะเอาอะไรมั่ง ก็ได้อันนี้มาครับสามอย่างมีกุ้ง กุ้งแก้วนะครับครึ่งโลนะครับเผาแล้วก็หอยนางรมนะครับตัวใหญ่ๆเลยยำมาแล้วก็หอยหวานนะครับ ก็พี่เขาทำให้ครับทำให้ฟรีหมดเลยนะครับก็ราคาโอเคครับราคาปกติเลยทานได้นะครับนี่นะครับ เริ่มจากหอยหวานก่อนเลยนะครับ กินให้ดูกันเลยนะครับนี่ตัวใหญ่ๆนะครับ นี่ อ่า อืม <laughs> อืม นี่ นี่ครับ ยำนะฮะโอ้ย ให้กินไม่หมด อืมบีบมะนาวไปครับ อืม กินยังไงเนี่ย นี่ครับโอเค อืม น้ำจิ้มซีฟู้ดครับ แซ่บๆราดลงไป ก็อืม ขิงสักหน่อย เตรียมพร้อมเอา อืม อืม โอเคครับลองขึ้นก่อนนะ
ทะเลครับก่อนกินอาหารทะเลเสร็จก็มาชมวิวนะครับท่าเรือหน้าบ้านนะครับ นี่ครับคนก็มาตกหมึกกันนะ เราก็มาดูวิว บรรยากาศบรรยากาศนี่ โอ้ เรือตกหมึกบรรยากาศ โอเค แบบคลื่นน้ำทะเล เสียงคลื่นซัดสาดกับรถคู่ใจครับรถของที่พักนะครับ เช็คเอาท์ค่อยคืน
ก็ก่อนจะออกจากห้องพักไปนะครับ ได้แจ้งกับที่พักว่าให้ช่วยจุดเทียนให้หน่อยนะเขามีบริการจุดเทียนให้นะครับ เพิ่มบรรยากาศ ให้เราได้พักผ่อนนะครับกับ แสงนะครับ ของเมืองพัทยานะครับ แล้วก็เสียงของคลื่นทะเลนะครับ ให้เราได้ยินในห้องนี่คือได้ยินดีมากนะครับ ก็รู้สึกได้พักผ่อนมากครับกับการไปเที่ยวครั้งนี้เนาะ พบกันตอนเช้านะครับ
อันนี้ก็จะเป็นอาหารเช้านะครับ ข้าวต้มทะเลกุ้งอบไข่ลวก แล้วก็น้ำมะพร้าวสดชื่นนะครับ รับเช้าวันใหม่
เดี๋ยวเช็คเอาท์กันนะครับ แต่ก็ ก่อนอื่นต้องขอบคุณนะครับผู้สนับสนุนหลักของทริปนี้เลยนะครับ ก็จะเป็นตัวอาหารเสริมนะครับดีคอนแทคนะครับดูแลดวงตานะครับ แล้วก็ เค โอ ดูแลระบบเลือดนะครับ ก็ขายมานานกว่า สิบสี่ ปีแล้วครับ อีกอย่างหนึ่งครับ สปอนเซอร์ของเราก็คือแอปพลิเคชันนะครับ บี เอ็ม ดับเบิลยู Platform นะครับ เป็น e-commerce นะครับ Affiliate Marketing นะครับ เป็นแอปพลิเคชันนะครับที่ใช้ในการแชร์ช็อปใช้นะครับ มีสินค้าเกี่ยวกับการดูแลสุขภาพต่างๆนะครับ สามารถสร้างรายได้ ผ่านมือถือเครื่องเดียวเลยครับ ก็อยู่ที่ไหนก็ทำงานได้นะครับ นี่แหละครับเป็น สิ่งที่กำลังมาแรงในยุคนี้นะครับ แล้วก็เราสามารถที่จะ ทำงานที่ไหนก็ได้ครับ เที่ยวที่ไหนก็ได้ มีเวลามีอิสระทางด้านการเงินนะครับ ผมก็ เดี๋ยวจะไปเช็คเอาท์นะครับ ทางโรงแรมก็จะมี รถกอล์ฟมารับนะครับ ไปส่งที่ท่าเรือนะครับ ท่าเรือหน้าบ้าน แล้วก็จะมีสปีดโบ๊ทนะครับ สปีดโบ๊ทก็ฟรีครับ กลับถึง ท่าเรือแหลมบาลีฮายนะครับ แล้วก็เดินทางกลับบ้านกันนะครับผม ก็หวังว่าทุกคนนะครับคงจะมีความสุขที่ได้ชมคลิปเที่ยวเกาะล้านนะครับ กับที่พัก Baancoconut นะครับผม ไว้ ติดตามคลิปหน้าคลิปถัดไปนะครับ ว่าเราจะไปที่ไหนกันนะครับ ฝากกดติดตามนะครับ กดลิงก์กดกระดิ่งนะครับ กดแชร์กดกดทุกอย่างได้เลยนะครับผมขอบคุณมากครับ